ก็คงต้องนำเรียนนะครับว่าในส่วนของการมายื่นหนังสือการสอบถามก็เป็นสิทธิ์นะครับในเรื่องของคนที่จะมารับเนี่ยทางโรงพยาบาลตำรวจเนี่ยก็มีการจัดนะครับผู้ที่รับผิดชอบเนี่ยมาคอยรับเรื่องของหนังสือเรื่องร้องเรียนหรือคำถามต่างๆโดยจัดสถานที่ให้เหมาะสมแต่ก็ยังคงนำเรียนนะครับว่า โรงพยาบาลอาจจะต้องขอรบกวนในเรื่องของสถานที่ไม่อยากให้ไปกระทบสิทธิ์ของผู้ป่วยรายอื่นหรือพื้นที่ที่จะต้องมีการรักษาผู้ป่วยก็คงจะต้อง รักษาไว้นะครับตรงจุดนี้ก็คงจะต้องมีการจัดพื้นที่ที่มีการรับหนังสือหรือมีการดำเนินการเนี่ยให้ไม่ไปรบกวนสิทธิ์ของทางผู้ป่วยนะครับ ก็ขอให้ ผู้ที่ยื่นเจตจำนงนะครับก็ได้ปฏิบัติหรือกระทำการทุกอย่างเนี่ยภายใต้กรอบของกฎหมายนะครับก็คงไม่รบกวนสิทธิ์ของคนอื่นครับ จริงๆแล้วก็ยังคงนำเรียนนะครับในเรื่องของกระบวนการต่างๆเรื่องการรักษาเรื่องอาการเรื่องการตรวจเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของคุณหมอนะครับซึ่งโรงพยาบาลตำรวจได้รักษาอยู่แต่เรื่องของการปฏิบัติในส่วนอื่นๆเช่นในเรื่องของการรักษาความปลอดภัยก็จะเป็น หน้าที่ของกองบัญชาการตำรวจนครบาล ส่วนเรื่องของการควบคุมภารกิจในภาพรวมก็ยังคงเป็นกรมราชทัณฑ์นะครับกระทรวงยุติธรรม